ก็ต้องตอบคุณเสรีพิศุทธ์แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทราบกันเลยนะครับว่าตอนที่ผมไปเรียนต่อปริญญาโทด้านกฎหมายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคุณทักษิณนะครับถ้าคุณทักษิณให้เงินช่วยผมเนี่ยแสดงว่าคุณทักษิณเนี่ยเห็นแววว่าผมมีความสามารถตั้งแต่ตอนอายุ 22 23 นะ อ่ะถ้าคุณทักษิณให้เงินผมจริงเนี่ยผมก็ต้องชมตัวเองนะว่าเฮ้ยผมไม่ต้องรอจนอายุ 60 70 กว่าถึงไปขอตำแหน่งเขา ได้มีคนมาอุ้มชูตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆแต่เผอิญไม่ใช่นะครับคุณทักษิณไม่ได้มาเป็นคนจ่ายค่าเทอมส่งผมเรียนหนังสือ ผมก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปที่คุณเสรีพิศุทธ์ว่าวันที่ PPTV สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ PPTV เนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณนะคุณ PPTV สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความเห็นทางกฎหมาย ว่าคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์เนี่ยอธิบายข้อกฎหมายว่าการจะอยู่ชั้น 14 เนี่ยมันวิเคราะห์ข้อกฎหมายแบบนี้แบบนี้ แทนที่คุณเสรีพิศุทธ์ฟังแล้วจะโต้แย้งด้วยเหตุผลทางข้อกฎหมาย คุณเสรีโต้แย้งไม่ได้ครับคุณเสรีก็เลยน้ำท่วมปากก็เลยต้องยกเรื่องว่าคุณทักษิณส่งผมไปเรียนขึ้นมามันทำให้เห็นอะไรล่ะมันทำให้เห็นว่า1คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยไม่มีข้อโต้แย้งที่เป็นเหตุเป็นผลเลย